FC พ่อเลี้ยงบอมไม้สักแพร่ บริษัทศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่ โกดังไม้สักที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดแพร่ครับ วันนี้ครับเป็นงานออเดอร์นะฮะค้างปีนะฮะที่ เฮีย นะฮะโทรมาจากนครสวรรค์ว่าบอมเฮียอยากได้ เตียง 9 หลังนะฮะเอาไปส่งนครสวรรค์ก่อนปีใหม่ได้ไหมได้ครับผมต่อมาออเดอร์ตามมาปุ๊บเนี่ยเฮียสั่งมาบอกว่าบอมเอาตู้เสื้อผ้าให้เฮีย หลังปีใหม่ได้ไหมประมาณสัก 8-9 หลังเนี่ยได้ครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยครับอันนี้เป็นตู้งานหอพักนะฮะงานห้องพักที่จังหวัดนครสวรรค์นะเป็นลูกค้าเก่าของเราเองนะครับ ซื้อของเราไปแล้ว หลายตังค์ละซื้อไปเยอะแยะมากมายนะฮะแต่ก็ไม่ลืมนะฮะโรงงานพ่อเลี้ยงบอมไม้สักแพร่นะครับเพราะว่าเราเน้นงานดีๆสวยๆให้ลูกค้านะครับเน้นดีบริการดีให้กับลูกค้านะฮะลูกค้าสั่งต่อเลยได้ตู้สวยๆนะฮะทั้งหมด9ใบนะฮะอันนี้เฮียเขาสั่งมาแล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ลูกค้าดูว่านะฮะลูกค้าท่านไหน กำลังสร้างห้องพักสร้างหอพักอยากได้ตู้ไม้สักราคาประหยัดเน้นนะครับอยากได้ตู้ไม้สักราคาประหยัดแต่งานคุณภาพงานไม้สักอบทุกชิ้นนะฮะสนใจทักไลน์นะฮะมาต่อรองราคาได้ นะฮะถ้าเอาจริงเดี๋ยวผมกล้าลดให้นะฮะจากราคาที่ผมบอกนะฮะจำนวนเยอะเราจัดให้นะฮะตัวนี้เป็นตู้บานสไลด์นะฮะ ลึก 65 ยาวเมตร 20 สูง 2 เมตรครับเป็นบานลูกฟักเป็นแบบเรียบๆโมเดิร์นนะฮะและที่สำคัญ เราทำลูกฟักแบบนี้นะครับสวยนะแบบโบราณอย่างนี้นะครับแข็งแรงทนทานบานไม่บิดไม่งอนะฮะอันนี้คือภูมิปัญญาของช่างนะสมัยโบราณเขาทำอย่างนี้ เราจะไม่เน้นเรียบเรียบไปทั้งหมดนะฮะเพราะว่าบานเนี่ยมันจะบิด ฉะนั้นเนี่ยเราจะเน้นแบบลูกเล่นลูกฟักแบบนี้แบ่งกันเป็น3ฟักอย่างนี้อย่างนี้ก็สวยไม่เชยนะฮะไม่เก่านะครับและที่สำคัญครับ ราวแขวนเราใช้ราวสแตนเลสเลยนะฮะเพราะว่า ราวสแตนเลสแข็งแรงทนทานแขวนเสื้อได้เยอะไม่หักนะฮะไม่หักอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าแข็งแรงมากๆแข็งแรงกว่าไม้นะด้านบนนะครับมีที่ พับของนะฮะพับผ้าห่มพับผ้าอะไรเรียบร้อยนะครับแขวนเสื้อมีลิ้นชัก2ลิ้นชักเก็บของมีค่าได้ทุกอย่างนะครับ อีกด้านหนึ่งครับ มี ที่แขวนกางเกงนะตัวนี้ครับราคาอยู่ที่ 13,900 บาท 13,900 บาทคุณจะได้ตู้ไม้สักสวยๆงานไม้สักอบ ถามว่าแพงไหมถ้าราคาคุณภาพเราขายถูกที่สุดในจังหวัดแพร่ครับนะฮะ อันนี้ไปนครสวรรค์ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้เราแพ็คของเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้ของถึง เดี๋ยวผมส่งภาพรีวิวให้ FC ดูว่า งานพรุ่งนี้นะครับ ส่งถึงมือลูกค้าแล้วไม่ได้โม้นะฮะตัวนี้ตัวจริงนะครับ ใช้เวลาผลิตอยู่ประมาณวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้ 17
วันนี้ 17 นะครับ ก็เริ่มหลังปีใหม่ก็ประมาณวันที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 เนาะก็ใช้เวลาประมาณ 10 วันผลิตตู้ได้ประมาณ 9 หลังนะฮะ อันนี้คือความเร็วความแรงความไวของพ่อเลี้ยงบอมไม้สักแพร่ครับ สนใจนะฮะติดต่อมาที่ TikTok พ่อเลี้ยงบอมไม้สักแพร่ บริษัทศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่ผู้ผลิตและจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ไม้สักครบวงจรครับ